ครับ สวัสดีครับ ช่างดลมาสเตอร์คาร์ครับ วันนี้นะครับเราดูแลรถ Isuzu D-Max อีกหนึ่งคันนะครับ Upgrade ครับ จากเดิมเครื่อง สองพันห้าร้อย ดีเซลนะครับ Upgrade ในส่วนของเทอร์โบ เป็น สามพัน ดีเซล และ Upgrade ปลายหัวฉีดนะครับ เปลี่ยนเป็นรุ่น สามพัน ดีเซลนะครับ Upgrade เพื่ออะไรครับ คันนี้นะครับมาด้วยอาการหัวฉีด ปลายหัวฉีดเสื่อมสภาพเสียนะครับ มีปัญหานะครับ อัตราการเร่งตกวิ่งอืด วิ่งไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องการกินน้ำมันเครื่อง ก็พบว่าแกนเทอร์โบหลวม นะครับ แกนเทอร์โบหลวมมากนะครับ มีปัญหาเรื่องการกินน้ำมันเครื่องนะครับสำหรับท่านผู้ใช้รถนะครับ ที่พบปัญหาเรื่องการกินน้ำมันเครื่องนะครับ แล้วรถใช้งานเกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโล อย่าลืมนำรถเข้ารับบริการตรวจเช็คที่อู่ใกล้บ้านร้านประจำหรือศูนย์บริการนะครับ ตรวจสอบ ว่าสาเหตุของน้ำมันเครื่องหายนั้นเกิดจากอะไรนะครับ ถ้าภายนอกไม่พบรอยรั่ว มีโอกาสสูงครับ ที่พบปัญหาในชุดของเทอร์โบ มีปัญหาที่แกนเทอร์โบ สาเหตุหลักนะครับที่แกนเทอร์โบหลวม เพราะว่าน้ำมันเครื่องสำคัญมากๆ รวมถึงน้ำยาหล่อเย็นหรือน้ำยาบำรุงรักษาหม้อน้ำ เพราะอะไรครับ เพราะว่าตัวแกนเทอร์โบนี้ต้องใช้น้ำมันเครื่องเข้าไปเลี้ยงแกนเทอร์โบด้วย ประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่องสำคัญมากๆ พยายามเลือกน้ำมันเครื่องเกรดคุณภาพนะครับ จะช่วยถนอมแกนเทอร์โบนะครับ ไม่ให้เสียหายเร็ว แล้วก็ระบบหล่อเย็นของน้ำนะครับ ระบบน้ำที่เลี้ยงแกนเทอร์โบนะครับสำคัญด้วย coolant เปลี่ยนถ่ายตามระยะครับ สองปี สี่หมื่น กิโล น้ำมันเครื่องนะครับ ใช้เกรดคุณภาพสูง หมื่น กิโล เปลี่ยน หนึ่ง ครั้ง เพื่อจะ save ไม่ให้เทอร์โบพังเร็วนะครับ คันนี้แจ้งผู้ใช้รถแล้วนะครับว่าเทอร์โบเดิมเนี่ยเป็น สองจุดห้า ดีเซล ซ่อมได้ เปลี่ยนชุดซ่อมได้นะครับ หรือจะ Upgrade จากเทอร์โบ สองจุดห้า เป็นเทอร์โบ สามจุดศูนย์ นะครับ Upgrade ความแรงเพิ่มขึ้น ในสเปค standard จากโรงงานนะครับ ก็ผู้ใช้รถเลือกที่จะเปลี่ยนเทอร์โบใหม่เลย เป็นเทอร์โบ สามจุดศูนย์ ของเครื่องดีเซล สามพัน นะครับ ซึ่งเป็นเทอร์โบแท้เบิกศูนย์นะครับ อะไหล่แท้ซื้อได้ที่ศูนย์บริการ หรือตัวแทนจำหน่ายที่รับการแต่งตั้งจากศูนย์บริการยี่ห้อนั้นๆนะครับสำคัญมากๆ เพราะว่าอะไหล่ปลอมหรืออะไหล่ลอกเลียนแบบมีเยอะมาก ถ้าเกิดไม่ไหวอาจจะซ่อมหรืออาจจะหาเป็นมือสองเชียงกง ซึ่งเป็นอะไหล่แท้จากญี่ปุ่น ถ้าไปใช้อะไหล่ก๊อปปี้หรืออะไหล่เทียบความทนทานครับ ไม่ทน แล้วจะกลายเป็นเสียสตางค์สองรอบก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็คุยกับท่านผู้ใช้รถแล้วนะครับ Upgrade เพิ่มประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ โดยการ Upgrade เปลี่ยนเทอร์โบเป็น สามพัน ดีเซล แล้วก็เปลี่ยนปลายหัวฉีดเป็น สามพัน ดีเซล นะครับ เพียงเท่านี้ถ้าเกิดท่านผู้ใช้รถพึงพอใจในอัตราการเร่งการตอบสนองที่ดีจบแค่นี้ครับ เสียเงินไม่เยอะนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์เสียหายพอดีเราก็ได้ซ่อม maintenance ซ่อมบำรุงไปด้วย แต่ถ้าเกิดว่าไม่พึงพอใจในประสิทธิภาพการขับขี่ ทำได้อีกหนึ่ง step คือการ Remap อี ซี ยู เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายในรถที่คุณรักนะครับสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลและเบนซินที่ต้องการเพิ่มสมรรถนะของเครื่องยนต์ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเร่งแซงดีปลอดภัยอัตราการเร่งสมบูรณ์ smooth แล้วก็ประหยัดเชื้อเพลิงนะครับสำหรับรถที่ใช้แก๊ส แอล พี จี ในเครื่องยนต์เบนซินหรือ เอ็น จี วี ในเครื่องยนต์เบนซินรวมทั้งรถเครื่องยนต์เบนซินที่ต้องการเพิ่มสมรรถนะในการขับขี่พบปัญหาหัวคันเร่งเวลายูเทิร์นแล้วแตะคันเร่งแล้วไม่ไปหรือรถอืดไม่มีแรงนะครับหรือกินเชื้อเพลิงมากผิดปกติเราสามารถแก้ปัญหาสำหรับรถที่หมดรับประกันจากศูนย์บริการแล้วนะครับและก็เป็นรถเครื่องยนต์เบนซินหรือดีเซลตั้งแต่ปี สองพันห้า ขึ้นมาสามารถแก้ปัญหาอาการหัวคันเร่งไม่มีแรงรถอืดไม่มีกำลังรวมถึงกินเชื้อเพลิงได้นะครับที่ศูนย์ซ่อมธนดลออโต้เซอร์วิสลาดปลาเค้าซอย ห้าสิบสอง นะครับในการเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายในรถที่คุณรักคือการ Remap อี ซี ยู นะครับสเปคในการ Remap อี ซี ยู นะครับสาม step ด้วยกัน step หนึ่งนะครับเร่งแซงปลอดภัยอัตราการเร่งดีเน้นขับสบายและประหยัด step สองครับอัตราการเร่งปูดปาร์ตดีขึ้นแต่ไม่เน้นเรื่องควันดำนี่ในส่วนของรถยนต์ดีเซลนะครับ step สามนะครับอัตราการเร่งดีไม่ห่วงเรื่องความประหยัดแต่อาจจะมีควันดำเล็กน้อยนะครับแต่ทั้งหมดนี้นะครับในสาม stage นี้นะครับในสาม step ที่ทำนี้นะครับล้วนแต่ Safety Factor ไม่ให้เครื่องยนต์ได้รับความเสียหายทั้งสิ้นนะครับเพราะจะมี range ในการปรับจูนอยู่เพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นถ้าเกินจากนี้รถของท่านอาจจะเครื่องยนต์ได้รับความเสียหายเราไม่เน้นรถที่ทำให้เกิดมลภาวะหรือควันดำฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ใช้รถที่พบปัญหาเครื่องยนต์อืดเร่งแซงไม่ขึ้นกินเชื้อเพลิงแรงใน standard เดิม ปลอดภัยแน่นอนครับแล้วเครื่องยนต์ไม่พังฝากไว้ด้วยครับ